สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน สองทุ่มทางช่อง Spring News แบบนี้กับเฟื่องลดา สรานีค่ะ ไฮไลท์แรกนะคะ ไปดูกันที่หุ่นยนต์ดีกว่า โอ้โห ต้องบอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่านี่มันมาดามตุโซพูดได้นี่นะ
นิทรรศการนี้ค่ะจัดขึ้นที่ Japan's National Museum of Emerging Science and Innovation ค่ะ โดยจัดแสดงความก้าวหน้าในการสร้างหุ่นยนต์ให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด ที่เจ๋งก็คือในงานนี้ค่ะมีหุ่นยนต์ที่ถูกว่าจ้างให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ สอง ตัว ได้แก่โคโดโมรอยเป็นหุ่นยนต์เด็กสาวนะคะทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าว คอยรายงานสภาพอากาศและข่าวต่างๆ ให้ผู้ชมในงาน และอีกตัวค่ะก็คือโอโตนะรอยเป็นหุ่นยนต์ผู้ใหญ่ทำหน้าที่เป็นไกด์คอยแนะนำข้อมูลของนิทรรศการในครั้งนี้ โดยหุ่นยนต์ทั้งสองตัวสามารถตอบคำถาม พูดโต้ตอบคนที่มาชมงานได้ครั้งนี้เหมือนคนจริงๆเลยละค่ะ
แม้ดูแล้วคล้ายกับภาพยนตร์เรื่องไซบอร์กชีเลยนะคะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหุ่นยนต์มีความคล้ายมนุษย์มากจริงๆ แต่ว่าถ้าจะเหมือนกับมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยากพอสมควรค่ะ เพราะมนุษย์มีความซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะเลยทีเดียว ไปที่ไฮไลท์ต่อไปดีกว่านะคะ กับเทคโนโลยีแรมใหม่ล่าสุดจากไมครอนค่ะ ล่าสุดได้เปิดแรมที่มีประสิทธิภาพดีกว่าทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณทำงานได้เร็วกว่า และประหยัดพลังงานกว่าการใช้แรมแบบ ดี ดี อาร์ สาม หลายเท่าเลยทีเดียว
ไมครอนค่ะหนึ่งในผู้ผลิต memory รายใหญ่ของโลก ได้ร่วมมือกับ Intel โชว์เทคโนโลยีใหม่ของ RAM Hybrid Memory Cube หรือว่า เอช เอ็ม ซี นั่นเองค่ะ มีประสิทธิภาพเหนือกว่าหน่วยความจำในปัจจุบันอย่าง ดี ดี อาร์ สาม คือมีแบนด์วิดต์สูงกว่าถึง สิบห้า เท่าตัว แต่กินไฟน้อยกว่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อนำไปเทียบกับ RAM ดี ดี อาร์ สี่ ที่ยังไม่ออกมาจำหน่าย ก็ยังให้แบนด์วิดต์สูงกว่า ห้า เท่า และยังบริโภคพลังงานน้อยกว่าอีกด้วยค่ะ ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าของ RAM เอช เอ็ม ซี นะคะทำได้โดยการวางโมดูลชิป เรียงเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์แล้วเชื่อมต่อทะลุถึงกันในก้อนสี่เหลี่ยม โดยเทคนิค Through Silicon Via หรือว่า ที เอส วี โดยปลายปีนี้ค่ะ แรมชนิดนี้จะผลิตออกมาจำหน่ายได้จริงแล้ว
ปิดท้ายไฮไลท์กันด้วยฟีเจอร์ใน iOS นะคะที่มีมาตั้งแต่ สี่ เอส แล้วและหลายคนตื่นเต้น นั่นก็คือ Siri นั่นเอง แต่หลังจากตื่นเต้นก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ค่อยเข้าหูกับ Siri เท่าไหร่ ล่าสุดค่ะข่าวดีมาแล้ว เพราะ Apple นะคะเตรียมพัฒนา Siri ให้มีเวอร์ชันภาษาไทย แถมเตรียมรับสมัครพนักงานเข้าไปทำงานกับ Apple ด้วยละค่ะ
ข่าวดีของชาวไทยทุกคนที่มี iPhone อยู่ในมือ แต่ไม่เคยใช้งานผู้ช่วยอย่าง Siri เลย เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง เมื่อมีคนไปเห็นข้อมูลนะคะว่า Apple ประกาศรับสมัครวิศวกรตำแหน่ง Siri Language Engineer โดยต้องการคนที่เชี่ยวชาญภาษาอาหรับ โปรตุเกส เดนมาร์ก ดัตช์ นอร์เวย์ สวีเดน ตุรกี รัสเซีย และก็ไทย ซึ่งก็หมายความว่าอีกไม่นานนะคะ Siri จะมีภาษาไทย และเราก็สามารถพูดคุยกับมันได้สักทีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะเป็นหนึ่งในผู้สร้างภาษาไทยให้ Siri ก็ลองสำรวจข้อมูลความสามารถพื้นฐานที่ทาง Apple ต้องการ แล้วลองไปสมัครดูได้นะคะ
ใครฝันที่อยากจะทำงานกับ Apple นะคะ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว โอ้โห เราถ้า Siri ภาษาไทยมาเมื่อไหร่นะคะ รับรองเห็นคนไทยนั่งคุยกับ iPhone ทั้งวันแน่ ๆ เลย อย่าลืมนะคะ ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวค่ะ เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ติดตามกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน สองทุ่มทางช่อง Spring News แบบนี้ แต่ถ้าอยากติดตามข่าวสารไอทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เข้าไปเลยที่เว็บไซต์ beartai ดอท คอม หรือผ่านทางแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ แบไต๋ไฮเทค ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทาง iOS Android และก็ Windows Phone ค่ะสำหรับวันนี้เฟื่องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย